เธอพูดติดตลกขำๆเลยนะว่าการที่เธอมาแข่งรายการนี้เนี่ยเพราะว่าเธอทำหูฟัง AirPods ของเธอหายแล้วเธอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนั้นเดี๋ยวมาแข่งรายการนี้เนี่ยถ้าผ่านเข้ารอบลึกๆเธอจะเอาเงินเหล่านี้เนี่ยแหละไปซื้อ AirPods ตัวใหม่
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธ Brought to you by Number 24 ตัวแทน Shutterstock ประเทศไทย Your One Stop Intelligent Creative Platform สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับทาง Mission to Pluto Podcast ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด Subscribe รบกวนกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Mission to Pluto ทุกคนนะครับสำหรับเรื่องกีฬาที่วันนี้ผมโจอี้จะนำมาเล่านำมาฝากกันเป็นเรื่องของวงการเทนนิสผู้หญิงแม่ถ้าใครได้ติดตามดูข่าวและคนที่ชื่นชอบเทนนิสเนี่ยจะทราบข่าวว่ามีนักเทนนิสชาวอังกฤษวัย 18 ปีเพิ่งจะลงการแข่งขันนะครับเทนนิสแกรนด์สแลมคือแกรนด์สแลมก็จะมี 4 รายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ US Open และเธอเป็นแชมป์นะครับในวัยเพียงแค่ 18 ปีมือวางอันดับของเธอในตอนนั้นเนี่ย336 นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยตกใจแล้วก็งงมากว่าทำไมมือวางอันดับ 336 ของโลกถึงผ่านนาโอมิโอซากะเซเรนาวิลเลียมหรือคนต่างๆเนี่ยกลายเป็นแชมป์ได้วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเธอซึ่งถือว่าเธอได้รับการขนานนามจากสื่อมวลชนว่าเป็นมู่หลานเลยนะครับจากความสวยของเธอหน้าตาความเก่งและความสามารถคนที่ผมพูดถึงก็คือ Emma Raducanu มาทำความรู้จักเธอให้มากขึ้นครับการแข่งขันชิงแชมป์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาในช่วงเวลาสักประมาณตี 3ถึงประมาณตี 5 6 โมงเช้าบ้านเราเนี่ยแหละชิงแชมป์ US Open นะครับที่เจอกันระหว่าง Emma Raducanu เนี่ยที่ผมบอกว่า 336 ของโลกเนี่ยเธอผ่านเข้ามานะครับด้วยสิทธิ์ wild card นะครับแล้วก็ผ่านเข้ามาเรื่อยรอบ qualify ผ่านมาเรื่อยๆไม่แพ้ใครเลยนะตลอด 9 แมตช์การแข่งขันซึ่งเธอพูดติดตลกขำๆเลยนะว่าการที่เธอมาแข่งรายการนี้เนี่ยเพราะว่าเธอทำหูฟัง AirPods ของเธอหายแล้วเธอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอก็เลยรู้สึกว่านั้นเดี๋ยวมาแข่งรายการนี้เนี่ยถ้าผ่านเข้ารอบลึกๆแล้วเหมือนถ้าเราเข้ารอบลึกๆมากเท่าไหร่เวลาเราตกรอบเนี่ยเราจะได้รับเป็นเหมือนเงินปลอบใจหรือว่าเงินชดเชยเงินรางวัลต่างๆเนี่ยเธอจะเอาเงินเหล่านี้เนี่ยแหละไปซื้อ AirPods ตัวใหม่ที่ใกล้จะเปิดตัวประมาณนี้แต่กลายเป็นว่าเธอกลายเป็นแชมป์ครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ผู้คนนำอำกันว่าเกิดจากการที่อยากได้หูฟังจนกลายเป็นแชมป์ครับซึ่งเธอเนี่ยจะมาเจอกับ Teen Age เลยก็คือเลล่าเฟอร์นันเดสวัย 19 คือ 18 กับ 19 เจอกัน เป็นมืออันดับ 73 ของโลกคนนี้เนี่ยก็พีคมากผ่านเข้ามาด้วยทำให้คน ไร้ข้อกังขาเลยนะเพราะว่าเธอเนี่ยไปคว่ำไม่ว่าจะเป็นนาโอมิโอซากะมือวางอันดับ 3 ของรายการนี้และยังรวมถึงอารีนา ซาบาเลนกามือวางอันดับ 2 ของรายการนี้ไปแบบที่หลายคนเนี่ยโดยหมดข้อกังขาเลยเพราะเธอเนี่ยจัดการคว่ำทั้งมือ 2 และมือ 3 เนี่ยไปอย่างง่ายดายและผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศจนหลายคนบอกว่าแมตช์ชิงแชมป์เนี่ยเป็นเหมือนแมตช์ของ Teen Age ก็คือวัยรุ่นทั้ง2คนเนี่ยมาเจอกันระหว่าง 18 และ 19 นะครับซึ่งถ้าพูดถึง Teen Age ที่มาเจอกันในรอบชิงเนี่ยคงต้องย้อนกลับไปกว่า 22 ปีในปี 1999 ปีนั้นเนี่ยเซเลน่าวิลเลียมนะครับโอ้โหที่โด่งดังในปัจจุบันเนี่ยเจอกับมาติน่าฮินกิสนะครับในวัย 17 และ 18 ปีทั้งคู่ก็กลายเป็นประวัติศาสตร์จนกว่า 22 ปีผ่านมาก็มาเจอคู่นี้อีกครั้งแล้วก็เลยทำให้แมตช์การแข่งขันชิงแชมป์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าจับตามองเพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นเลือดใหม่ของวงการหลายคนบอกว่านี่มันเป็นถึงคราวของเด็กวัยรุ่นที่จะขึ้นมาเฉิดฉายในวงการเทนนิสอีกแล้วนะและสุดท้ายครับในวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา Emma Raducanu เนี่ยก็ชนะไปด้วย 2 เซตรวด 6-4 และ 6-3 ชัยชนะอย่างสวยหรูครั้งนี้เนี่ย Emma Raducanu ก็เลยขยับนะครับจากอันดับที่ผมบอกว่าเริ่มจาก 336 เนี่ยมาเป็น 150 ก่อนที่จะเป็นอันดับที่ 23 ของโลกในปัจจุบันและเป็นคนแรกของอังกฤษในรอบ 44 ปีที่ได้แชมป์นับตั้งแต่ปี 1977 นะครับคว้าเงินรางวัลถึง 2,500,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยง่ายๆก็คือประมาณสัก 81 ล้านบาทเยอะมากๆเลยนี่ยังไม่นับสปอนเซอร์ที่วิ่งเข้ามาหาเธอว่าอยากให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ต่างๆมีบางคนคำนวณแล้วน่าจะระดับพันล้านได้ไม่ยากเลยครับนอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับควีนอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักรเนี่ยได้ส่งพระราชสารถึงเธอนะบอกว่าขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในการคว้าแชมป์ US Open นับว่าเป็นความสำเร็จที่โดดเด่นตั้งแต่อายุยังน้อยและนี่ถือเป็นข้อพิสูจน์ของการทำงานหนักและอุทิศตนของคุณผลงานที่โดดเด่นของคุณรวมถึงคู่ต่อสู้ของคุณเลล่าเฟอร์นันเดสจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเทนนิสรุ่นต่อๆไปเราจะขอส่งความปรารถนาดีอย่างอบอุ่นถึงคุณและผู้สนับสนุนมากมายของคุณนี่คือพระราชสารนะครับของควีนอลิซาเบธที่2จนมีข่าวลือออกมาครับว่า เธออาจจะได้รับนะครับพระราชทานอิสริยภรณ์เนี่ยชั้น OBE หรือว่า CBE เป็นยศ Lady ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยเดี๋ยวเราติดตามข่าวต่อไปนะว่าสุดท้ายแล้วเธอจะได้รับพระราชทานยศหรือไม่ครับเรามาทำความรู้จักเธอให้มากขึ้นสักเล็กน้อยครับ Emma Raducanu เนี่ยจริงๆแล้วเธอเป็นชาวแคนาดานะครับเป็นคนที่เกิดที่แคนาดา คุณพ่อเนี่ยเป็นคนโรมาเนียส่วนคุณแม่เป็นคนจีน ทำให้มีการผสมผสานโรมาเนียจีนเกิดแคนาดาแล้วก็ย้ายมาอยู่อังกฤษประมาณนี้เธอเลยมีใบหน้าเหมือนชาวเอเชียบางคนบอกว่าอาจจะเหมือนคนไทยอะไรเงี้ยแล้วก็สื่อก็ยกให้เธอเป็นมู่หลานเพราะความเก่งและความสวยของเธอแต่ว่าครอบครัวเนี่ยย้ายมาอยู่ที่อังกฤษตั้งแต่เธออายุเพียงแค่2ขวบเท่านั้นเด็กมากๆพ่อแม่ของเธอนะครับประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเงินไฟแนนซ์ต่างๆทำงานหนักมากๆเธอเห็นพ่อแม่เธอทำงานหนักแล้วก็ใส่ใจเธอตลอดเวลา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสนับสนุนให้เธอเนี่ยไปเล่นกิจกรรมกีฬาหลายๆอย่างตั้งแต่การตีเทนนิสว่ายน้ำขี่ม้าสเก็ตบอร์ดก็มีบาสเกตบอลหรือว่ามอเตอร์สปอร์ตนะครับโกคาร์ทหรือแม้กระทั่งโมโตครอสโอ้เยอะมากๆเลยซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเคยลงแข่งโมโตครอสอีกด้วยนะแม่เจ๋งมากๆเลยคือเล่นกีฬาแทบจะทุกอย่างเลยครับคือครอบครัวของเธอเนี่ยสนับสนุนให้เธอเล่นกีฬาเนี่ยหลายอย่างมากแต่ว่าในเรื่องของกีฬาเทนนิสเนี่ยเธอเริ่มหัดเล่นประมาณสัก5ขวบได้ครับก่อนที่เธอเนี่ยจะไปเริ่มฉายแววเข้าตาสมาคมที่มีชื่อว่า Lawn Tennis Association นะครับหรือว่าสมาคมเทนนิสของอังกฤษจึงได้มอบโอกาสนะครับให้เดินทางไปเก็บตัวที่สมาคมแล้วก็ได้ฝึกซ้อมกับมืออาชีพเจอคุณครูต่างๆที่เก่งๆเนี่ยเจอคนที่เทรนเธออย่างมีประสิทธิภาพจนเธอฉายแววขึ้นเรื่อยๆครับเธอก็ได้ไปแข่งขันในระดับเด็กแล้วก็เยาวชนและลาดูคานูเนี่ยก็เคยได้แชมป์ระดับประเทศทั้งรุ่นอายุ9ปี12ปี16ปีมาแล้วรวมถึงแชมป์เยาวชนของสหพันธ์เทนนิสนานาชาติหรือว่า ITF ตอนที่เธออายุได้13ปีนะครับในด้านจิตใจเนี่ยเอมม่าเล่าว่าเธอได้ซึมซับวิธีคิดนะหรือว่าทัศนคติการเป็นยอดนักสู้เนี่ยจากครอบครัวแล้วก็คุณแม่ชาวจีนของเธอครับเธอเล่าให้ฟังว่าเธอจะได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมญาติที่ประเทศจีนอยู่บ่อยครั้งพวกเขาเนี่ยจะมีความเข้มงวดในด้านของวิธีคิดการไม่ยอมแพ้การต่อสู้อยู่เสมอว่าห้ามยอมแพ้ต่ออะไรก็ตามเราจะต้องเป็นนักสู้แล้วก็บอกว่าพ่อแม่และครอบครัวเธอเนี่ยเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตแล้วก็ไม่เคยรู้จักการยอมแพ้ของเธอเลยนะครับแน่นอนเธอพูดภาษาจีนได้ด้วยนะและก็พูดได้ดีอีกด้วยเธอได้เคยให้สัมภาษณ์เป็นภาษาจีนผมฟังแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในตัวคนคนนี้มากเพราะว่ามีความสามารถหลากหลายมากๆเลยครับโดยหลังการแข่งขันล่าสุดที่ผ่านมาที่เธอเป็นแชมป์นะครับเธอได้ให้สัมภาษณ์ถึงวิธีคิดและก็แนวคิดของเธอซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากอยากจะนำมาแชร์และแบ่งปันกันไปเจอมาเธอให้สัมภาษณ์นะครับว่าเธอเป็นนักเทนนิสที่มีสไตล์ดุดันแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความกล้าหาญในการแข่งขันครับเธอคิดว่านี่แหละคือจุดแข็งที่สุดที่เธอมี ในสถานการณ์บางครั้งเนี่ยเวลาที่มันคับขันเธอจะไม่มีวันยอมปล่อยให้โอกาสมันหลุดลอยไปเด็ดขาดเธอจะต่อสู้อย่างไม่ยอมแพ้เธอเล่าต่อครับว่าทุกคนเนี่ยจะมีอาวุธของตัวเองหรือว่าจุดแข็งในการแข่งขันใช่ไหมครับเธอคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่มีความเร็วที่สุดไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุดหรือว่าตีบอลได้หนักและแน่นหรือเร็วที่สุดนะครับแต่สิ่งที่เธอมีที่เหนือกว่าคนอื่นก็คือเธอเล่นตามแบบแผนที่วางมาครับแล้วก็พยายามเล่นอย่างชาญฉลาดที่สุดคือเล่นโดยใช้หัวตลอดเวลาคิดตลอดเวลาว่าจะทำยังไงพลิกแพลงเพื่อจะเอาชนะให้ได้ครับอาวุธสำคัญของเธอก็คือการเรียนรู้เกมการแข่งขันคือพยายามอ่านเกมอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พยายามมองหาหนทางที่จะเอาชนะคู่แข่งให้ได้นี่มันคือคุณสมบัติที่เธอตั้งใจจะพยายามรักษามันไว้ต่อไปนะครับขณะที่โค้ชของเธอมาดูโค้ชของเธอกันบ้างโค้ชของเธอนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือไนเจลเซียสซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของแอนดี้เมเร่ซึ่งเป็นนักเทนนิสชาวอังกฤษชื่อโด่งดังอยู่แล้วนะครับเขาให้สัมภาษณ์นะครับว่า Raducanu เนี่ยมีโอกาสที่จะไปได้ไกลอีกมากมายด้วยอายุยังน้อยแต่จะไกลแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ตัวของเธอเองแล้วล่ะครับผมเชื่อว่าในอนาคตเราจะได้เห็นเธอก้าวขึ้นมาเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็จะได้เห็นมาตรฐานของเธอถ้าสามารถรักษาได้ต่อไปแบบนี้เนี่ยจะไปได้ไกลอีกมากๆด้วยอายุและความสามารถนะครับสิ่งที่น่ากลัวไปมากกว่านี้เนี่ย ผมมองว่าคนที่ประสบความสำเร็จเร็วในอายุยังน้อยเนี่ยความน่ากลัวก็คือการที่มีคนมอบชื่อเสียงให้กับคุณเงินทองหรือว่า ความรู้สึกว่ามันสำเร็จแล้วมันพอแล้วจนบางครั้งเนี่ยเราอาจจะหลงลืมที่จะพัฒนาตัวเองหรือว่าเหลิงหรือว่าหลงละเลงไปกับชื่อเสียงเงินทองลาภยศต่างๆจนทำให้บางทีเนี่ยมาตรฐานมันอาจจะลดลงกว่าที่เคยมีความกระหายในชัยชนะมันอาจจะน้อยลงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของ Emma Raducanu แล้วล่ะครับยังไงเนี่ยผมก็บอกเลยว่าหลังจากที่ได้เห็นคำสัมภาษณ์ของเธอฝีมือการเล่นแล้วก็บุคลิกภาพหน้าตาของเธอเนี่ยโอ้โหตกหลุมรักได้ไม่ยากแล้วก็กลายเป็นแฟนคลับของสาวน้อยวัย18ปีคนนี้และคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังแหละครับตกหลุมรักเธอและเป็นแฟนคลับเหมือนที่ผมเป็นแล้วหรือยังยังไงสามารถให้กำลังใจและเชียร์เธอมองดูเธอเติบโตต่อไปได้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่ทุกวันนี้เนี่ยก็ถือว่าได้มีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์ของการเป็นแชมป์ US Open ในวัยเพียงแค่ 18 ปี น่าชื่นชมและก็ขอแสดงความยินดีด้วยเจอกันใหม่ในครั้งหน้าผมจะนำเรื่องราวกีฬาอะไรของใครที่มีประโยชน์และก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันติดตามไม่ดีห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ผมโจอี้ชัยยุทธขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนสำหรับการติดตามลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธ Presented by Number 24 ตัวแทน Shutterstock ประเทศไทย